เลนที่ถูกออกแบบขึ้นมาใหม่ ตอบโจทย์การทำงานได้ดีกว่า การออกแบบที่มีขนาดกระทัดรัด LPT Series จาก PATLITE ไฟสัญญาณแจ้งเตือนนี้มาพร้อมกับการติดตั้งไฟ LED ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 100,000 ชั่วโมง และมองเห็นได้จากระยะไกลกว่า 300 เมตร อีกทั้งรูปร่างผลิตภัณฑ์มีการออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัด และบางเพียง 13.5 มิลลิเมตรทำให้ไม่เปลืองพื้นที่ในการติดตั้งด้วยค่ะ LPT Series สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ ตามมาตรฐานการรับรองระดับ IP68 ทำให้ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ค่ะ โดย LPT Series ตัวนี้สามารถเซตค่าการแสดงไฟได้ถึง 4 แบบ กระพริบ 3 ครั้ง เตือนภัย ต่อเนื่อง กระพริบ และนี่ก็คือ LPT Series ที่นำไปติดตั้งจริงกับรถ AGV ที่ใช้ในโรงงาน ด้านนี้ค่ะจะเป็นรถ AGV รุ่น Standard Type เราติด LPT Series สีฟ้า ส่วนด้านนี้จะเป็นรถ AGV รุ่น Towing Type เราติด LPT Series สีเขียวค่ะ รถ AGV วิ่งปกติในโกดังสินค้า ไฟจะกระพริบ 3 ครั้ง ถ้ามีคนหรือสิ่งของเดินตัดผ่านรถ AGV ไฟจะขึ้นกระพริบในรูปแบบของการเตือนภัย มีคนหรือสิ่งของหยุดอยู่ตรงหน้ารถ AGV ไฟจะติดอย่างต่อเนื่อง ถ้ารถ AGV หยุดอยู่ตรงที่ยกสินค้าลง หรือมีพนักงานกำลังยกสินค้า ไฟจะกระพริบ 1 ครั้ง ซึ่ง LPT Series สามารถเซตค่าการแสดงไฟได้ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ไฟเตือน LPT Series นี้สามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้ถึง 20 เครื่อง และสามารถตั้งค่าให้แสดงพร้อมกัน หรือแสดงสลับกันได้ตามรูปแบบการใช้งานค่ะ LPT Series มีทั้งหมด 2 ขนาด มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ มีให้เลือกถึง 4 สี ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียว และสีฟ้าค่ะ